มาดูตัวเลขวันนี้เลยน้องจิมมี่ดูตัวเลขของโลกซะก่อนแล้วกันนะ
นี่เราไปดู ได้ค่ะ
ดูตัวเลขของโลกแล้วก็มาดูของไทยดูภาพกว้างภาพรวมก่อนนะครับ
เป็นข้อมูล ค่ะ
ตัวเลขของโลกวันนี้ก็ 504,995,003 รายนะครับตัวเลขนี้ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตไป 6,200,000 กว่ารายแล้วนะที่เสียชีวิตจากโควิด -19 ส่วนประเทศไทยของเราวันนี้ครับ
ค่ะ ตัวเลขวันนี้
เพิ่มขึ้นน้อยกว่าหรือมากกว่าครับตัวแม่โป้งขึ้นหรือลงครับ
น้อยกว่านิดนึงค่ะ
น้อยกว่าเมื่อวาน
ใช่ค่ะก็คือ RT-PCR นะคะลดลง
นี้ตัวเลขอยู่ที่ 16,994 วันนี้อยู่ที่
16,891 ค่ะ
ลดลงมานิดหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ดีกว่าเพิ่มนะ
ส่วนหายป่วยของเรานะคะก็ลดลงเล็กน้อยแต่ก็ยังอยู่ที่ตัวเลขที่สูงอยู่ไปดูหายป่วยก่อนค่ะหายป่วยวันนี้นะคะ 24,927 ค่ะตัวเลขหายป่วยสะสมตั้งแต่1 มกราคมเป็นต้นมา 1,670,866 ค่ะกำลังรักษาตัวอยู่ตอนนี้ต่ำกว่า 200,000 แล้วค่ะพี่ถนอม
ครับ
อยู่ที่ 197,349 นะคะ
อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีมันบ่งบอกว่ามันเริ่มมีความสัมพันธ์กับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันเนี่ยนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เรารู้สึกว่า 16,000 เฮ้ยมันใช่ตัวเลขที่จริงหรือเปล่าครับ ATK ที่มันน้อยลงเนี่ยในช่วงนี่ขนาดช่วงสงกรานต์ก่อนสงกรานต์หลังสงกรานต์นะ
ค่ะ
ทำไมตัวเลขมันต่ำเพราะคนไม่ได้ตรวจหรือเปล่า แต่สิ่งที่มันปฏิเสธไม่ได้ก็คือว่าไม่รู้แหละตรวจไม่ตรวจไม่รู้แหละผลรายงานไม่รายงานแต่คนที่นอนอยู่โรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ตัวเลขจาก 200,000 ประมาณเคยสูงสุดประมาณ 250,000 แล้วก็ต่ำลงมาตอนนี้อยู่ที่
197,349 ค่ะ
ก็สัญญาณที่ดี
ใช่ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวยืนยัน
แล้วก็หายป่วยของเรานี่ 20,000 อัพตลอดเลยนะคะเดือนเมษายนเช่นเดียวกันแล้วก็ติดเชื้อวันนี้อย่างที่บอกนะคะ
ครับ
RT-PCR ลดลงจากเมื่อวานเล็กน้อยค่ะวันนี้ 16,891 ติดเชื้อในประเทศ 16,806 คนแล้วก็จากต่างประเทศ
ครับ
85 คนค่ะแล้วก็สะสมนะคะตั้งแต่ปีใหม่มา 1,840,409 คนเสียชีวิตวันนี้มากสุดนะคะก็คือเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะ5 คนก็คือวันนี้เสียชีวิต129 คนค่ะ
ทำสถิติสูงสุดนะ129 คนนะครับ ATK ล่ะครับ
ค่ะ ATK วันนี้นะคะ 12,945 ค่ะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะเมื่อวานนี้ 8,276 ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะในภาพนี้ก็มีเหมือนกันนะคะก็คือผู้ป่วยปอดอักเสบนะคะรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ 2,104 คนเฉลี่ยจังหวัดละ 27 คนค่ะแล้วก็อัตราครองเตียง 25.9 ค่ะพี่ถนอมคะ
ปอดอักเสบยังไม่ลดนะยัง 2,000 กว่าอยู่นะครับ
สองยอดรวมกันนะคะ RT-PCR กับ ATK วันนี้ 19,836 ค่ะ ถ้ายอดรวมก็จะเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะคะ
ครับถ้าเฉพาะ RT-PCR ก็ 16,891 ไปดูตัวเลขภาพรวมของตัวเลขทั้งโลกนะทั้งโลกนะครับว่า
ค่ะ
ประเทศไหนมีตัวเลขอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยนะครับ
อืม ที่รวม
ถึงเมื่อวานนี้ที่รายงานนะครับ ที่ติดเชื้อกันทั้งโลกเมื่อวานนี้นะนี่คือการติดเชื้อต่ำที่สุด น่าจะตั้งแต่เคยขึ้นไปสูงสุด
ค่ะ
ลงมาอยู่แค่ 295,856 รายเท่านั้นเอง
อืม
ที่เป็น new case ก็คือที่ติดเชื้อใหม่ที่รายงานเมื่อวานแล้วก็เนี่ยปรากฏในวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครับ 295,856 แปลว่าต่ำพอสมควรทีเดียว
แนวโน้มลดลง
ใช่ลดลงมากครับลดลงมากทีนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วที่เยอะๆอยู่เนี่ย
ค่ะ ใช่ เกาหลีใต้
สหรัฐอเมริกานี่
อะ
15,891 รายเสียชีวิต
จ้ะ
48 นะครับแล้วก็อย่างอินเดียเนี่ยแค่ 1,100 เองนะ
อืม
บราซิลไม่รายงานฝรั่งเศสเนี่ย 19,810 รายเสียชีวิต 48 เยอรมนี 19,303 ราย เสียชีวิต 8 อังกฤษไม่มีการรายงานรัสเซีย 9,400 เสียชีวิต 213 เกาหลีใต้ก็ลงมาแล้วนะครับเหลือ 47,743 เสียชีวิต 132 อิตาลี 18,380 ตุรกี 4,500 นะครับสเปนไม่รายงานเวียดนาม
อืม
12,012 เสียชีวิต
ค่ะ
13 แล้วก็ญี่ปุ่น 39,899 เสียชีวิต 31 แล้วก็ตัวเลขเม็กซิโกนี่พันถ้วนๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ออสเตรเลีย 34,270 มาเลเซีย 7,140 นะครับออสเตรีย 6,227 และประเทศไทยเราเมื่อวานนี้นะครับ 16,994 เสียชีวิต 124 นี่คือตัวเลขที่ติดเชื้อกันที่มากที่สุดถ้ามากที่สุดในโลกตอนนี้ก็คือประเทศ
ค่ะ ประเทศเกาหลีใต้อะพี่ถนอม
เกาหลีใต้จำนวน
47,743 รายวันนะคะรายวัน
ได้วันครับ
รายวันที่รายงานค่ะ
47,000 เกาหลีใต้นะอันดับ2ญี่ปุ่นนะ
อืม ใช่ค่ะ 39,899
เด็ด 39,000 อันดับ3ออสเตรเลีย
ใช่ค่ะ 34,270 ค่ะ
แล้วก็อิตาลี 18,000 ใช่ไหม
จะมีฝรั่งเศส 19,000
เดี๋ยวนะเนี่ยฝรั่งเศส 19,000 ก่อน
ใช่ค่ะ
เยอรมันก็ 19,000 ฝรั่งเศสใน
อืม
19,810 คน
ค่ะ
เยอรมนี 19,303 คน
อืม
อิตาลี 18,380
แล้วก็มาที่ไทยไหมคะ 16,994 ค่ะ
เนี่ยครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเนี่ยอยู่แค่นี้เองนะ
อืม ค่ะ
ตัวเลขไม่ถึงแสนแล้วนะครับ แต่เราก็ยังคงสูงอยู่นะเมื่อเทียบกับประเทศที่เหลือๆนะ
อีกตัวเลขหนึ่งที่ต้องดูก็คือตัวเลขผู้เสียชีวิตเนาะเพราะว่าบางประเทศเนี่ยติดมากแต่เขาเสียชีวิตน้อย
ครับ
บางประเทศติดน้อยเสียชีวิตมากก็ต้องไปดูกันล่ะค่ะว่าเกิดจากอะไรเนาะ
ของจีนนี่ 2,000 กว่ารายจีนนะ
ค่ะอืม
จีน 2,000 กว่าราย
เห็นว่าเขาเข้มมากเลยตอนนี้
ใช่นะครับ
ค่ะ ตัวเลขของเมื่อวานไหมคะพี่หนอมตัวเลขของเมื่อวานก็อยากโฟกัสไปที่ของผู้เสียชีวิตด้วยนะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เสียชีวิต124คนน่ะ
ครับ เมื่อวานเนี่ยอนุถ้าดูจากภาพนี้เนี่ย
ค่ะ
ภาพนี้มีเทียบกับว่าเมื่อวานนี้มีคนรักษาอยู่ 205,514 วันนี้
ค่ะ
109,000
703 197,349 ค่ะ
ที่ลดลงจาก 205,000 เมื่อวานนี้ลดลงไปพอสมควรนะ
ใช่ค่ะ
ที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้124รายเป็นชาย66หญิง58เป็นคนไทยทั้งหมดเลย124ราย อายุเฉลี่ย79ปีอายุน้อยสุด5เดือนนะครับมากสุด103ปีคุณทวดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่พบเชื้อแล้วเสียชีวิตเร็วสุด5วันนานสุด31วันนะครับพบเชื้อวันที่เสียชีวิตเลย11ราย แล้วก็ 99% ก็เป็นผู้สูงอายุกับมีโรคประจำตัวก็เหมือนเดิมนะครับต้นเหตุของการเสียชีวิตสาเหตุนะครับอันนี้คือเหตุปัจจัยที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและสบคก็ยังกระตุ้นให้กับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงนะ
ค่ะ
ไปฉีดวัคซีนกันอยู่
ค่ะ
เรามีวัคซีนเพียงพออยู่ในอบต.ก็ไปรพสต.นะครับไปโรงพยาบาลประจำอำเภอไปโรงพยาบาลประจำจังหวัดนะครับไปฉีดวัคซีนกันได้เลย เรียกว่าเลือกยี่ห้อได้
จะแบบใต้ผิวหนังหรือแบบ
แม่เมื่อวันที่เรา
อันนี้ได้เลย
ทุกคนอยากได้วัคซีนนะจองกันพอได้ช้าก็แบบลักลอบ อะไรนะแย่งคิวกันนะแอบซื้อคิวกันนะแอบทุจริตนะ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
ครับเรื่องคิวเรื่องวัคซีนบางคนรอไม่ได้สั่งซื้อมาใช้เองอย่างโมเดอร์นานะ
ค่ะ
ผลสุดท้ายนะครับปรากฏว่าตอนนี้เหลือเกินกว่าที่ คนจะไปฉีด
อืม
นะครับ
มีเพียงพอนะคุณผู้ชมไปฉีดกัน
พอเวลาผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยทุกอย่างมันไม่แน่นอนจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังฮิตกำลังดังใช่ไหมคนก็อยากกินข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหม <laughs> ผ่านไปสักระยะหนึ่งก็เหมือนเดิมอีกอ่ะ
เออแต่ก็
คนเรานี่มันเห่ออะไรกันง่ายๆเลยเนาะแค่เห็นเขากินอยู่บนเวทีแล้วก็โอเคแล้วคนไทยก็กินกันเยอะนะ
อืม มุมหนึ่งก็ปังนะสำหรับเกษตรกรถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะพี่หนอม
ต่อไปอะไรราคาตกเนี่ยพาไปกินบนเวทีคอนเสิร์ตดีไหมฮะ
ส่งเสริมอยู่ท่านนายกก็ชื่นชมแล้วกระทรวงวัฒนธรรมพาณิชย์ก็ชื่นชมอยู่พี่หนอมซอฟต์พาวเวอร์
เอาไปกินบนเวทีคอนเสิร์ตเลยตั้งวงกินบนเวทีคอนเสิร์ตเลยอ่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์
จะได้ขายดีขึ้นนะ
<laughs> เยี่ยมค่ะ
ไม่รู้ก็คนไทยกินกันเองอะเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เท่าที่ดูนะ
สนับสนุนนะก็อย่าขึ้นราคาเกินไปนะคะ
ครับ
ไปดูรายจังหวัดรายภาคบ้างไหมพี่ถนอม
เป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชมนะครับไปเร็วๆแล้วครับน้องมี่
ค่ะ เร็วๆเลยภาคกลางเลยนะคะกรุงเทพมหานครค่ะ 2,943 ค่ะกำแพงเพชร230 ค่ะชัยนาท29นครนายก39ค่ะนครปฐม341ค่ะนครสวรรค์163นนทบุรี599ค่ะปทุมธานี165พระนครศรีอยุธยา296ค่ะพิจิตร57นะคะพิษณุโลก155เพชรบูรณ์66ลพบุรี53สมุทรปราการ522สมุทรสงคราม65สมุทรสาคร384ค่ะ สระบุรี 87 สิงห์บุรี 112 สุโขทัย 230 สุพรรณบุรี 335 อ่างทอง 100 พอดีค่ะ อุทัยธานี 120 และเรือนจำ 22 ค่ะ ไปที่ภาคตะวันออกนะคะ จันทบุรี 167 ค่ะ ฉะเชิงเทรา 288 ชลบุรี 704 ค่ะ ตราด 73 ปราจีนบุรี 206 ระยอง 186 สระแก้ว 149 ขึ้นเหนือไปเลยนะคะ เชียงราย 2 รายค่ะ เชียงใหม่ 260 น่าน 156 พะเยา 41 แพร่ 155 แม่ฮ่องสอน 16 ค่ะ ลำปาง 211 นะคะ ลำพูน 1 รายค่ะ อุตรดิตถ์ 27 ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบ้างค่ะ กาฬสินธุ์ 187 นะคะ ขอนแก่น 483 ชัยภูมิ 189 ค่ะ นครพนม 169 นครราชสีมา 314 บึงกาฬ 134 บุรีรัมย์ 469 มหาสารคาม 254 มุกดาหาร 34 ยโสธร 64 ค่ะ ร้อยเอ็ด 455 เลย 161 ศรีสะเกษ 315 สกลนคร 263 สุรินทร์ 327 หนองคาย 239 หนองบัวลำพู 63 อำนาจเจริญ 83 อุดรธานี 281 และอุบลราชธานี 282 ค่ะ ไปดูภาคใต้ต่อเลยค่ะ กระบี่ 56 นะคะ ชุมพร 47 ตรัง 38 นครศรีธรรมราช 547 ค่ะ นราธิวาส 8 ราย ปัตตานี 21 ราย พังงา 87 ราย พัทลุง 166 ค่ะ ภูเก็ต 129 ยะลา 18 ค่ะ ระนอง 27 ค่ะ สงขลา 244 สตูล 28 ปิดท้ายที่สุราษฎร์ธานี 103 ค่ะ ภาคตะวันตกนะคะ กาญจนบุรีค่ะ 260 ตาก 56 ประจวบคีรีขันธ์ 135 เพชรบุรี 114 ค่ะ และราชบุรีมากสุดของภาคตะวันตกนะคะ 311 ค่ะ ส่วน 10 จังหวัดตามนี้เลย คุณผู้ชมมาดูกันค่ะ อันดับ1เนี่ยต่ำกว่า 3,000 แล้วนะคะ กรุงเทพมหานคร 2,943 ค่ะ ชลบุรีอันดับ 2 704 ค่ะ นนทบุรีอันดับ 3 599 อันดับ 4 นครศรีธรรมราช 547 ค่ะ สมุทรปราการอันดับ 5 522 ขอนแก่น 483 อันดับ 6 ค่ะ บุรีรัมย์อยู่อันดับ 7 นะคะ 469 ร้อยเอ็ดอันดับ 8 ค่ะ 455 สมุทรสาครอันดับ 9 384 นครปฐมอันดับ 10 นะคะ 341 ค่ะ ก็ตัวเลขก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ลดลงนะคะ เพราะว่าใน 10 อันดับนี้ก็คือมากสุดใน 2,943 แล้วก็ต่ำสุดใน 10 อันดับ 341 ค่ะ
ครับ